6 ขั้นตอนสำคัญในการผลิตกางเกงออกจำหน่ายมีดังนี้ค่ะ ก่อนอื่นเริ่มจากเลือกกางเกงที่เราชอบก่อนนะคะ เพราะถ้าเราชอบแล้ว เราจะทำมันออกมาดีที่สุดค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือการเลือกเนื้อผ้าและสี เน้นตามเทรนด์ที่กำลังนิยมนะคะ ส่วนของเรานั้นชอบเนื้อผ้าคอตตอนผสมสแปนเด็กซ์ 3-5% เนื้อผ้าจะยืดนิดๆ ทำให้สวมใส่แล้วสบายค่ะ ขั้นตอนที่ 2 การสร้างแพทเทิร์นตามแบบกางเกงที่เราเลือก ขั้นตอนที่ 3 การวางผ้าเรียงตามสีเป็นชั้นๆ หลังจากนั้นวางขนาดของกางเกง โดยเริ่มจาก M L XL 2XL 3XL ด้านหน้า ด้านหลัง กระเป๋าและขอบกางเกง หลังจากนั้นตัดด้วยมีดไฟฟ้านะคะ ขั้นตอนที่ 4 รวบรวมชิ้นงานทั้งหมดที่ได้ ส่งต่อให้ช่างผู้ชำนาญการเย็บประกอบเป็นตัวนะคะ ในส่วนนี้เราจะต้องเลือกอะไหล่ อย่างเช่นซิป กระดุมได้ให้เข้ากับสีกางเกงด้วยนะคะ เพื่อประกอบออกมาเป็นตัวสวยงามค่ะ ขั้นตอนที่ 5 หลังจากที่เราได้ตัวกางเกงมาแล้วนะคะ เราก็จัดส่งให้กับแผนกรีดด้วยเตารีดไอน้ำแรงดันสูงค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ หลังจากรีดกางเกงเสร็จแล้ว เราก็จะตรวจนับกางเกงที่ได้พร้อมกับ QC ก่อนทำการแพ็คและจัดเก็บเข้าชั้นแยกตามสี ขนาด เพื่อความสะดวกในการหยิบส่งให้กับคุณลูกค้าค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียไปต่อยอดไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ